ฮัลโหล โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สี่สองวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Project Flight Simulator นะทุกคน ซึ่งก็คือเป็นแมปเท่าไหร่วะห้าสิบ Robux นะ ซึ่งก็ซื้อซื้อไว้นานแล้วแหละ ก็คือตั้งแต่ผมยังไม่ได้ใช้ iPhone เลยนะทุกคน ไปไปเกรดไหนดี เกรดเกรดสองร้อยสิบเอ็ดโอเค แนะนำนะ แนะนำให้เครื่องแรงหน่อยนะทุกคน ถ้าจะเล่น Project Flight Simulator นะ ก็คือไอเนี่ย คือเกมมันมัน ดูดิ <laughs> คือผมใช้ iPhone เจ็ด Plus มันก็ยังแหลกเลยอะไม่ไม่ต้องนึกถึง Oppo ผมหรอก Oppo ผมเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะอ่าเอาปรับไปทิ้งกัน ซึ่งเกมนี้ผมเคยเล่นบนคอมมาก่อนนะ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นใน ในไอเนี่ยในในในมือถือ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไงวะลืม ลืมแล้วสตาร์ทเครื่องไง อ๋อโอเค จิ้มไปได้เลย โอเคโอเค มีเพลงไหมไม่รู้นะ ขอขออภัยถ้ามีเพลงเพราะนี้ผมก็ลืมแล้วผมเล่นไม่นานละ ซึ่งก็นั่นแหละ ผมเลือกเป็น U U S A ใช่ไหมไม่ใช่ U U S Airline อะไรสักอย่างอะไรสายการบินอะไรก็ไม่รู้ ลืมลืมชื่ออีกแล้ว อืม ซึ่งก็เปลี่ยนจาก Pilot Training Flight มามาเล่นแบบนี้บ้างนะ อืม เลื่อนไม่ได้ด้วย โอเค บางรุ่นมันจะไอ้นี่ได้นะ หรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นแค่ของคอมนี่แหละ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไอ้นี่ได้อยู่เลย นี่ไง มันสามารถเลือกเหตุการณ์ได้ด้วยนะทุกคน อืม มีสภาพอากาศด้วย ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพูดแบ็กก่อน ก็ถ้าเครื่องใครไม่ไหวก็อย่าสรรหาซื้อมานะทุกคน อืม ถ้าเครื่องใครไม่ไหวอ่ะ เพราะมันเอาคืน Robux ไม่ได้นะทุกคน มันตั้งห้าสิบโลเลยนะทุกคน แล้วก็คนอื่นที่เข้า แล้วก็คนอื่นที่เราเป็นเพื่อนก็ไม่สามารถเข้าได้ ก็ ก็ ก็มันคือแบบเดิมนะ มัน มัน มันนี่ไม่ได้แล้ว โอเค เลี้ยว เลี้ยวได้อยู่ จริงผมก็ลืมวิธีขับไปแล้วแหละ <laughs> คือไม่ ไม่ได้เล่นในมือถือไง เออ ผมเล่นบนคอมไง ปกติแล้วอะ ปกติผมใช้คอมโรงเรียนเล่นนะ ไม่มีคอมที่บ้าน มัน มันไม่ค่อยขยับไงไม่รู้อะ อันนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบคนน้อยสุดแล้วนะทุกคน ถ้าเซิร์ฟใหญ่กว่านี้ก็คือผมจะเข้าเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน แค่เซิร์ฟ แค่เซิร์ฟเล็กๆขนาดเนี้ย ยังเข้าประมาณ ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างเข้านาน เนื่องจาก map มันสวยเกิน ซึ่งเครื่องที่ผมเลือกมาก็จะเป็นไอ้อะไรวะ เจ็ดห้าเจ็ดนะ เป็นเครื่องบิน อ่า เอ๊ะ ไม่ใช่ เป็นเครื่อง อาร์ บี อะไรสักอย่างนั่นแหละ ลืม ลืมชื่อเครื่องบินไปละ ลืมชื่อเครื่อง นี่ไงมาถึงตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว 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 เบรก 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 เอาไป ไป ไปเลยก็ได้ ไป ไป ไม่ ไม่ได้ตั้งใจมาเป็น แบบ แบบ แบบกลางก่อน วุ่นวายอะไรวะ แฟบกลางไงวะ ขึ้น ขึ้นได้เลย เออว่ะ แปลกเว้ย ปกติน่าจะให้กลางแฟบก่อน ก็นั่นแหละ เกียร์ นี่ไง มีแอนิเมชันในการเก็บด้วย Project Flight มันจะแบบหายไปเลยนะ ไม่มีแอนิเมชันเลย เกมแรกนิดนึงขออภัยนะ เดี๋ยวเพื่อให้ภาพมันชัดขึ้นเดี๋ยว ชัดอยู่มั้ง อ๋อนี่ไง เออ มัน มันปรับภายในเครื่องไม่ได้ เออ แสดงว่าบางรุ่นแน่เลยที่ปรับ ที่ปรับไอ้ตรงนั้นได้ ปรับตรงห้องนักบินได้ น่าจะแค่บางรุ่นนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังนี่ได้อยู่ ตอนนั้นไม่รู้ใช้เครื่องอะไรเหมือนกัน ปิดเสียงไปก่อนนะเพื่อเพื่อมันจะได้ยินเสียงผมด้วยนะเพราะว่าเออ ควันอ๋อควัน ควันจากเครื่อง นั่นแหละเป็น ยู เอส Airlines นะ ก็ใครอยากเห็นลายชัดกว่านี้ก็ไปเล่นบนคอมก็ได้นะ หรือไม่ก็ ขั้นต่ำคือต้องเป็นเครื่องแบบแรงๆเท่านั้นเลยถึงถึงจะเล่นได้นะทุกคน ข้างในเจ็ดพัทผมยังไม่รอดเลย อืมเจ็ดพัทจะไม่รอด เจ็ดพัทอันนี้ก็ใช้ต่อมา เออใช้ต่อมาไม่ไม่ได้ซื้อ ก็คือใช้ต่อจากเอ่อ นั่นแหละ ก็คือเครื่องนี้ค่อนข้างเก่าแล้วแหละต้อง ปีไหนแล้วเนี่ยปีสองพันสิบแปดแล้วแหละ ก็คือ iOS มัน อัพต่อไม่ได้แล้ว <laughs> เรียกว่างั้นเถอะ มากลางรอนะครับผมจะลงจอดละ มันอัพต่อไม่ได้แล้วนะ ไอ iOS เนี่ย iOS ของเจ็ดพัทเนี่ยมันอัพได้แค่ ไอ iOS สิบห้านะ อืม ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าผมลงพิซซ่าอย่างนี้นะ <laughs> คือมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย <laughs> ไอนี่มันขึ้นมาแล้วทุกคนน่ากลัวไป มาแล้วทุกคนลงจอดกัน ลงจอดแบบ นิ่มนวล <laughs> ลงจอดไปนิ่มนวลนะลงจอดไปนิ่มนวล ถ้าเล่นบนคอมผมจะชินกว่านี้นะแต่ว่านี้เล่นในมือถือก็ประมาณนี้แหละ ลงจอดไปนิ่มนวลตุ้ม <laughs> เออ มันมีไอ option คือเป็นนี่นะ ก็คือมี landing gear แล้วก็ speed brake นี่โอ้เครื่องยนต์ไฟไหม้โอ้ คือเครื่องยนต์ไฟไหม้เครื่องยนต์ไฟไหม้ ถ้าเกมมัน crash ก็ไม่ต้องแปลกใจนะมัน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 ขึ้นอยู่เมื่อกี้ <laughs> มันขึ้นอยู่เมื่อกี้อืม เกมเกมมันใกล้ crash แล้ว โอ้โอ้เออเครื่องบินหล่นมาแล้วเออ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกทำไมมันมันไอ้นี่เอาเอา อะไรครับเนี่ย อันอันนี้ไม่ต้องสนใจวอลเปเปอร์ผมนะผม ผมแค่ชอบไปเฉยก็เลยเอามาใส่ ไม่ต้องแปลกใจ โอ้โห ตะกี้เกม crash เลยคน <laughs> สุดยอดว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ก็คือเกมนี้ไม่รับรองเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะ ก็ so sad อะ so sad มาเข้าไปต่อนะ So sad จัดอะ เนี่ยถ้าทุกคน skip ไอ้นี่มาก็มันก็จะเป็นแบบนี้ภาพภาพมันยังไม่โหลด เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เกมเกม <laughs> เดี๋ยว ค้าง อะไรวะ ผมกดอยู่นะเนี่ย โอเคกดเออโอเคมา เนี่ยอันอันนี้ไงผมถึงบอกเอาเฮ้ย เอาอีกแล้ว เอา <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> เล่นอยู่แป๊บเดียวเองนะ โอเค เดี๋ยวผมพยายามเข้าไปอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้มันยังเล่นไม่ได้ผมปิดคลิปแล้ว เออถ้ามันยังเล่นไม่ได้อีกก็ปิดคลิปแล้วแหละ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะรอก่อน เพราะว่าถ้าไม่รอมันก็จะ crash แบบเมื่อกี้แหละ มันต้องรอให้โหลดก่อนนะทุกคน ก็คือห้าม skip นะ ถ้าเครื่องใครกากจริงๆอ่ะ อย่า skip ดีที่สุด เพราะว่า map มันค่อนข้าง เพราะว่า map มันกำลังโหลดแบบ high speed ก็ที่เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปก็คือ นั่นแหละ <laughs> ขี้เกียจ ก็คือขี้เกียจนะทุกคนเออ ก็เลยไม่ได้ทำ เนี่ยมันต้องรอรอค่อนข้างนาน แบบความเร็วแบบเฮ้ย ยังไม่ได้ทันเล่นเลยนะพี่ ใจเย็นดิ ยังไม่ได้ทันเล่นเลยนะ เออว่ะผมปรับกราฟิกสูงไหมนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันมีเสียงเพลงนี่หว่า โอ้โห เจ็ดพัดแทบค้างเมื่อกี้ เซิร์ฟเวอร์โฮคืออะไรวะ ไม่รู้นะ กด flight now ไปก่อน เป็น free flight นะ มันมีเสียงเพลงอะทุกคน เกมเกมเนี้ย มันก็เลย ก็ถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ไม่รู้ดิ ก็น่าจะไปแก้แล้วก็ลบเสียง ไอตอนไอไอตรงนี้ก็มีเสียงเหมือนกัน เสียงเพลง จะใช้เครื่องไหนดีวะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเครื่อง เอ็ม ดี สิบเอ็ด บ้างแล้วกัน โหลดแบบ High Speed <laughs> เกมเกมไม่โหลดแล้ว ไม่รู้ได้ยินเสียงผมเลื่อนไหมนะ เออ เออ มันเลื่อนไม่ได้อยู่แล้วนี่หว่า ลืม ลืมไปขอโทษ นี่นะ มันเลื่อนสายการบินได้ ก็คือบางบางรุ่นมันสามารถ เอ่อ อะไรวะ บางรุ่นมันสามารถเครื่องยนต์ได้นะ อย่างเช่น เจ็ดห้าเจ็ด มาแกะ นี่นะ มีสายการบินไทยด้วยนะ แบบโลโก้เก่ามากอะ่ะ เนี่ย ดูดูตรงนี้เนี่ย เนี่ยโลโก้โคตรเก่า เดี๋ยวผมไปใช้แบบไอ้เจ็ดห้าเจ็ดให้ดู อยู่ไหนวะ นี่เจ็ดห้าเจ็ด confirm นี่ไง มันจะมีให้เลือกเครื่องได้นะทุกคน เป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินนะ มี พี ดับเบิลยู สองพัน ด้วย ก็จะเป็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วก็มีแบบไหนอีก อ๋อ มีสองเครื่อง โอเค เมื่อกี้เจ็ดห้าเจ็ดเราเล่นไปแล้ว เราใช้เครื่องอื่นบ้าง ลองใช้เป็นแบบไอ้อะไรดี เจ็ดสามเจ็ด อืม คลิปนี้ไม่มีเสียงเกมนะ เพราะว่า ไม่รู้ดิ ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะว่าเพลงมันมันมันไม่ค่อยน่าไว้ใจ อืม คือเพลงผมไม่ได้รู้จักเพลงด้วยนะ ไม่ไม่เคยรู้จักเพลงนี้ ก็เลยระแวง ระแวงที่มันจะติดลิขสิทธิ์ เออฮะ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เกมดับ โอเค ปิดคลิปแล้วทุกคน <laughs> ปิดคลิปแล้ว โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เอาปิดคลิปดีเว้ย